สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องเที่ยววัดชมพระนะครับ ก็นำพระมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ยังเป็นอยู่ในหมวดที่เป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับเหรียญภปรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ วัดดอยแม่ปั๋งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราเรียกว่าเหรียญสร้างตึกโรงพยาบาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่แหวนนะครับ นะฮะส่วนด้านหลังนะครับ นะครับเป็นตาสัญลักษณ์ภปรนะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ที่เอาให้เพื่อนได้ชมกันคือเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสร้างตึกโรงพยาบาล หลังภปรสร้างเมื่อวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นมหากุศลในการสร้างตึกสุจิณโณแก่โรงพยาบาลนคร โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีหลวงปู่แหวนนะครับโดยครับกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับ เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ธรรมยุทธ์นะครับ ได้ขอหลวงปู่แหวนเพื่อสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ รวบรวมทุนทรัพย์นะครับ ที่มีผู้บริจาคนำไปจัดสร้างตึกโรงพยาบาลนะครับ อันนี้เหรียญสำหรับ สร้างตึกโรงพยาบาลนะครับ เป็นเจตนาในการจัดสร้าง สำหรับตึกโรงพยาบาลนะครับ ตรวจโรคและห้องฉุกเฉินที่ทันสมัยนะครับ มอบเป็นอนุสรณ์ในนามหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ ให้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างนะครับด้านหลังนะครับ เป็นได้ขอพระราชทานนะครับ พระบรมราชานุญาตอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อภปรนะครับ ประดิษฐ์ไว้ด้านประดิษฐานไว้ที่หลังเหรียญนะครับ จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ด้านข้างก็มีดอกบัวนะครับ นะฮะ เขียนว่าสร้างตึกพยาบาลนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่แหวนสวยงามมากนะครับ นะจำ จำนวนการจัดสร้างนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ เหรียญหลังภปรใหญ่แบบนี้นะครับ เนื้อทองคำจัดสร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ เนื้อทองคำแบบพิเศษต่อต่อโค้ดจัดจัดสร้างจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ เนื้อเงินนะครับจำนวน หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ เนื้อทองแดงลมดำนะครับจำนวน สามพัน เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงกะไหลทอง สองพัน เหรียญ และเนื้อทองแดงกะไหลเงิน สองพัน เหรียญนะครับ นี่นะฮะ เป็นเหรียญภปรหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ สร้างปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้นะครับสนใจเช่าหาบูชานะครับยังเป็นพระที่อยู่ในหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับก็ลองเข้าไปดูได้ในเพจช่องทางนะครับเพจ Facebook นะครับหรือช่องทางต่างๆที่เขียนว่าเที่ยววัดชมพระนะครับเหรียญที่สองนะครับเหรียญถัดไปนะครับยังเป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นเหรียญยืนถือไม้เท้านะครับด้านหลัง เขียนว่ารวมใจนะครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เหรียญของหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญยืนหลังรวมใจเนื้อทองแดงนะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงปู่แหวนสุจิณโณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านทราบกันดีนะครับท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับเป็นพระสายกรรมฐานพระป่านะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับโดยข้าราชบริพารทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้มีจิตศรัทธานะครับบริจาคทรัพย์นะครับจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเพื่อเป็นทุนในการก่อสร้างพระพระอุโบสถวัดเจดีย์สถานนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เข้าพิธีฉลองอุโบสถณวัดดอยแม่ปั๋งวันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับการสร้างนะครับมีเนื้อทองแดงเนื้อเดียวประมาณ สี่แสน เหรียญนะครับ เหรียญนี้สวยงามมากนะครับอันนี้จะอยู่ร้อยปลายแล้วนะครับบางที่นะครับก็เป็นหลักพันต้นๆเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับมีประสบการณ์นะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ ลองหาดูในช่องทางได้คืออมีภาพนะครับเป็นหนุ่มโรงงานนะครับใส่เนี้ยใส่เหรียญ หลวงปู่เหรียญเดียวเลยนะครับผมครับก็ มีผู้ประสงค์ร้ายนะครับ นะครับ ใช้อาวุธนะครับอาวุธปืนในระยะเผาขนนะครับก็ ไม่โดนเลยนะครับเราเลยเรียกว่าเหรียญยืนหลวงปู่แหวนนะครับมีประสบการณ์นะครับ เหรียญนี้เหรียญสวยนะครับเหรียญไม่เคยผ่านการใช้เลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับทั้งสองเหรียญนี้นะครับลองติดตามได้ที่ช่องทางนะครับที่ลง ลงค่าเช่าบูชาเหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับที่ช่องทางนะครับเที่ยววัดชมพระนะครับช่องทางเพจ Facebook เที่ยววัดชมพระนะครับเพื่อนๆลองกดติดตามนะครับก็มีเหรียญที่เป็นเหรียญหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านแบบนี้อีกมากมายเลยนะครับว่าให้เพื่อนได้ชมกันเป็นเหรียญที่มีในที่สภาพ สวยนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ก็นำเหรียญ เหรียญลักษณะเหรียญหลักร้อยนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ผมว่า มีวิธีการจัดสร้างแบบไหนนะครับ มีวัตถุประสงค์การจัดสร้าง อย่างไรนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ